สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวพาออกมาบ้านสวนค่ะ แต่ยังบ่ได้พาชมบรรยากาศบ้านสวนเนาะ พาพ่อกับแม่อ้อม สระจ้ะพ่อแล้วย่านปลาออกเนาะแม่เหมียวก็เลยสิพา ทำค่ะ ไปซื้อผ้ามาให้เพิ่นเมืองสิกลับกล้องให้เบิ่งนะ คุณยายถ้าจับซอย สวัสดี FC แน่แม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> ทางนี้ค่ะทางนี้พ่อเพิ่นกำลังเหลาไม้จะสิไปสิ
บ๊ายบายแน่
<laughs> อายกล้องครั้งแรกเนาะค่ะ นี่พ่อเพิ่นกำลังเหลาไม้ <laughs> กำลังเหลาไม้สิไปอัน ดักชายผายื้อบ่บ้านเฮาเอิ้นเนาะค่ะเนาะเอานี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิไปดึงผ้านะคะ คลิปนี้มาอยู่เมืองไทยนะคะ มาเมืองไทย กะสิพาทำแต่สวนนะคะ เอาเดี๋ยวแม่เหมียวลงไปก่อนเด้อค่ะ ไปกางผ้ากัน
ตอกข้างนอกนะ รัก
ถือว่าให้ซื่อๆนะ
ลาตอกข้างนอกสิตอก นี่ข้างนอกข้างนี้เป็นข้างนอก
ข่อยมาสิตอกถึงกัน นี่บอกข้างนอก
เออ
นี่บอก
เออเขาก็ข้างนอก ดึงจากคนนี้พุ่นทุกพุ่นดึงมัน
มาอันนี้มาตอกก็ยืนบ่ถึง
พ่อบ่แม่นเฮ็ดไม้สั่นโพดบ่บัดนี้เพื่อ น่าจะได้ไม้ซ้ำกันเนี่ยสิพอดีแล้วบัด
มันทำแล้วตัดมา2 เมตรเนาะ ตัดมาตะปุ่น2 เมตร
คิดว่าแม่นอันนี้เม็ดเดียวว่าถาม
ตัดมาตะปุ่น2 เมตร
ตัด
มาตัดเครื่องเอาหรือเปล่าดิ
ร้านเขาว่าเขาเคยมีคนเคยมาซื้อไปอ้อมเพื่อฝังดินลง10 เส้นมันเหลือ80ปลาคันปลาตัวใหญ่มันเต้นย่อยเขาได้มาซื้อใหม่คือเก่าว่าซั่น เนาะ เนาะ อย่าตีมือโกกันเด้อมือออกยาย
ให้กูซื้อรักน้ำบ่นี่
บ่เป็นหยังดอกผูกได้ขบวนก็ได้ดอก
เออ
บ่ปอกมันแล้วก็ผมสุดเลย
ตอนไปเนี่ย
เอาเสานั่นก็ไว้เลยตัว
เดี๋ยวให้อันนี้ไปโล
เอาเมื่อไว้หันเสานั่น
เราแค่รักตอนนี้รักนึงมา
เสาปูตอกสุดท้ายตอกมันยับเข่านี่แม่พ่อมันเด้งมือ เออนั่นล่ะ
เราไม่รู้จะตอบสองเม็ดนึงตัดสอง
แต่คันมีลวดเนาะหมุนเอาหมุนเอาเนาะมันบ่มีลวด คือบ่ว่าซื้อลวดมาจากม้วน
ก็ว่าสิบ่เฮ็ดมื้อนี้เนาะ บ่ว่าสิเฮ็ดมื้อนี้เด้ล่ะ
เฮ็ดโลดมื้อแลงอยากแล่นไปเมื่อ
มาฮอดอยากเฮ็ด ต่อ
ก็อย่าเป่าใส่บัดนั้นถ้าจอสุดท้ายซะ ต่อให้มันแล้ว
ปากกามันเงามาใส่
เดี๋ยวผมตอบไปทั้งโน้นเดี๋ยวผมไปหาเนี่ยอันนี้ยาวมาไว้
เงาของตั้งเดือน ตั้งแหลมไปขึ้นตอนปลายมันเงา ขึ้นเป็นตอนสูง แล้วมาสองมือขึ้นมาตัดคุยอยู่ เนาะ ตอนนั้น กินคือ
นี่คือที่ขาย กัน
งานบ่ฮอดดอกมันพอมันฮอดพอ ที่มันได้เฮ็ดงานมันทำค่อย
คิดใหม่ก่อน
ตอบไม่รู้รักหรือมันจะไปดู
แม่เมียวขอหยุดคลิปก่อนเด้อค่ะบางช่วงบางตอนเดี๋ยวมาให้เบิงเดี๋ยวเฮ็ดไปเรื่อยๆก่อนมาให้เบิงอีกรอบนะคะเข้าไปเบิงอีกด้านพุ่นนะคะ แม่เมียวตัดภาพบางช่วงบางตอนมาให้เบิงนะคะ ฟังทั้งนี้เสร็จแล้วพอเรากำลังจะขุด ฟังนี้ไปต่อนะคะเดี๋ยวให้เบิง ฟังนี้ก่อนค่ะ นี่ค่ะ รอบมาแล้วนะคะเสร็จแล้วแม่เมียวผูกเสือกแล้ว เราก็เราจะมาเริ่มฟังนี่ค่ะ เริ่มฟังนี่ผ้ายังเหลืออีกม้วนหนึ่ง มาเบิ่งกันก่อนว่ามื้อนี้เราจะพอบ่นะคะถ้าบ่พอเราค่อยไปซื้อผ้ามาอีกหรือพอเราจะเอาแค่ไหนนี่ค่ะ อัน ขุด ขี้ดินไปก่อนนะคะนี่ขุดร่องแล้วแม่เมียจะกางผ้า เอาค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวไปกางผ้าก่อนเด้อ ก็มีอันเดียว แค่เจ้าของผ้ามันเฮ็ดเนี่ย
เดี๋ยวไปหาเกี่ยวมาขอออก
เดี๋ยวแม่เหมียวขอทำไปต่อนะคะ เดี๋ยวกลับมาให้เบิ่งอีกรอบค่ะ สรุปแล้ว รอบขอบสระกั้นปลาได้แค่นี้ค่ะ ยังเหลืออีกอยู่ไกลอยู่ค่ะ มื้ออื่นเฮาจั่งมาต่อกันเนาะ นี่ค่ะ บ่ทันแล้วจ้ะ ผ้าหมดจ้ะ ซื้อมาสองม้วน คิดว่าจะพอ บ่พอค่ะ บ่พอ นี่ค่ะ ยังเหลือหลายอยู่ เดี๋ยวแม่เหมียวพาเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ จะอ้อมมาหมดเลยค่ะทางนี้ เพราะว่าในบ่อปลานี่เฮามีปลานิล ปลาใน ปลายี่สกนะคะ ที่อ้อมนี่ก็คือกันปลาดุกปลาค่อที่เป็นปลาตามธรรมชาติเพิ่นมานะคะ นี่ค่ะ ทางนี้ก็เป็นคอกงัวเนาะค่ะ เอา เดี๋ยวมื้ออื่นแม่เหมียวเอาภาพสำเร็จมาให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้กลับบ้านก่อนค่ะ จั่งมาเริ่มกันใหม่มื้ออื่นนะคะ มื้อนี้เป็นวันที่ 2 นะคะ แม่เหมียวมาสรุปผลงานให้เบิ่งจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว พ่อเพิ่นเอาแค่นั้นค่ะ เพิ่นว่าเหลือไว้ถ้าเป็นทางขึ้นทางลงมุมทางคอกงัวนะคะ สุดแค่นั้นค่ะ สรุปว่ามื้อนี้แม่เหมียวทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาย่างเบิ่งค่ะ ย่างเบิ่งรอบๆนะคะ แม่เหมียวเพิ่งสิผูกเชือกเสร็จจ้ะ เหลืองานต่อไปก็คือตรงนี้ เดี๋ยวมาดายหญ้าปลูกต้นไม้ปลูกผักไว้ให้แม่จ้ะ นี่ค่ะ แม่เหมียวให้เบิ่งบริเวณ นี่ค่ะ เห็นบ่ จริงๆแล้วปลาเพิ่นจะขึ้นแต่มุมนี้จ้ะ เพราะว่าตรงนี้เพิ่นจะมีท่อน้ำ พ่อลาวว่าจุดประสงค์ของลาว ลาวอยากได้แต่มุมนี้จ้ะ แม่เหมียวก็เลยว่าไหนๆก็อ้อมแล้วก็อ้อมเลย แต่ตัวนั้นก็ซื้อผ้ามาเผื่อให้เพิ่นอยู่ค่ะม้วนหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นว่าพอแล้ว พอแล้ว เอาแค่นี้ล่ะ เอาไว้ถ้าขึ้นถ้าลง เพิ่นว่า ถ้ามันจะ ปลาจะบืนอีหลี เดี๋ยวเพิ่นอ้อมเอาเองค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังเอาหญ้าไปให้งัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สระน้ำ ในนี้มีปลานิล ปลายี่สก ปลาตะเพียน ปลาไนจ้ะ แล้วก็ปลาตามฤดูกาลก็คือปลาดุก ปลาค่อนะคะ ที่เพิ่นสิบืนขึ้นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวต่อจากนี้แม่เหมียวสิไปขุดตะไคร้ที่อยู่ตามต้นบักพร้าวออกนะคะ ตามต้นบักพร้าวออก แล้วก็แม่เหมียวจะเอาตะไคร้ไปตากแดด จะไปกินอยู่ฟินแลนด์นำค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพาย่างเบิ่ง ค่ะ ตัวนี้เพิ่นว่ามันแก่ เดี๋ยวแม่เหมียวก็จะขุดออกนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นว่ามันแก่ แม่เหมียวก็จะขุดออกเอาหัว เอาไปตากแห้ง นี่ค่ะ เอาไปตากแห้งนะคะ สิขุดออกแล้วก็จะพรวนดิน พรวนดินแล้วก็จะใส่เอาฟางมาใส่ แล้วก็ปุ๋ยขี้งัวมาใส่ บำรุงต้นไปนำนะคะ เพราะว่าเพิ่นอยู่สองเฒ่า เพิ่นเฮ็ดบ่ไหว กะนานๆมาแบบนี้แม่เหมียวก็จะทำให้เพิ่นเลยค่ะ กอนี้แม่เหมียวก็จะเอาออกนะคะ พรวนดิน นี่ค่ะ สุดแค่นี้ล่ะค่ะ เอาค่ะ คลิปนี้แม่เหมียวก็ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปได้เด้อจ้ะ แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ